จ้าผมไหนไหนไหนเพื่อนไปไหนครับ เออไอ้เทาไปไหนน่ะ เทาไอ้เทาเอ้ย เทาครับ เทาเดินตามแม่มาเร็ว โอ้ยหล่อเลยลูกแม่เนี่ย แต่แม่จะเดินไปตรงโน้นก่อน แล้วไปเดินดูเดินป่าเดินไปเรื่อยๆเฉยๆดอกเดินคุยเดินอะไรไปตามภาษาขอให้ได้เดินน่ะนะ เออ มีเพื่อนคุยได้เดินก็มีแมวมาเดินไปด้วย นี่เห็นบ่มีแต่ถาดไอ้ตะฟื้นเด้นี่อยากแบกเอาเด้ ครับครับลูกครับ แม่จะแบกได้ไงบางวันฉันก็แบกวันนี้มัน ปวดท้องเมนฉันเดินคนแบกไม่ไหว ทุกทีฉันก็แบกไปนั่นแหละบางทีก็ต้นหนึ่งสองต้นมันหนักเด้อพี่น้องก็สิก็สิแบกไปได้นะ แล้วก็เดินไป เดินดูอะไรไป คอยชอบเบิ่งต่อเพื่อได้เห็นอีหยังแปลกใหม่อะไรเงี้ยเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ได้เจอเจอแมวเรานะ เราก็ได้เจอแมววะ วันนั้นน่ะฉันมาแบกจากตรงนี้นะไปโน่นไป ไปหลังบ้านฉันเกือบเป็นลม <laughs> มันไกล จากนี่เห็นอย่างเงี้ยมันไกลนะพี่น้องสัวเสียสิยางมันสิเป็นค่อยค่อยแล้วก็โน่นค่อยแล้วก็ค่อยแล้วก็โน่นนะมันก็เลยไกล มันก็เลยดูไกลมากเลย มันเห็นเหมือนอย่างนี้นะมันไกล ครับลูกครับ ครับ ครับผม ฮะ หนูพูดอะไรอ่ะ หนูพูดอะไรครับ เขาพูดอะไรครับลูกอืม หนาวไหมหนูหนาวไหมลูก อืม ฮะหนาวหนาวเหรอ เออแม่ไม่รู้ว่าหนูหนาวเว้ย เบิ่งทีคนอื่นนะ ตรงนู้น เลยต้นไม้ไปตรงนู้นที่ชาวบ้านเขา ติดกันนะนะ เออมันเป็น มันเออ มันเป็นโขดหินตัวนั่น ที่ดินบ่เสมอกัน น้ำมาจาก ที่สูงกว่ามันก็ไหลมาที่สันที่สันก็ไหลไปที่เขาจังสินะพี่น้อง อืม ไม่ได้เดินไปดูสิ หาเลาะหาเดินไปตัว อืม พ่อใหญ่บอกว่าฉันน่ะอยากเดินเหมือนเธอนะแต่ว่ามันไกลฉัน <laughs> ฉันคงเดินไม่ไหวว่าฉันแกตั้งแต่ซื้อ ตั้งแต่ซื้อบ้านมาแกไม่เคยเดินมาดูที่ตัวเองเลยนะมีแต่ฉันเนี่ยเดินมาเขาบอกว่าเธอเดินสุดไหมฉันก็เดินไปจนสุดโน่นแหละ แต่ว่า ก็ไม่สุดทุกวันหรอกแบบ ส่วนมากฉันก็จะยืนแค่ตรงนี้ฉันก็ไม่ไปตรงนั้นเพราะว่ามันรก แล้วก็แบบว่ามันเป็นเขตแดนกับเขาเผื่อเขา ล่าสงล่าสัตว์เนาะฉันก็กลัวฉันก็จะอยู่ตรงแค่ตรงที่ฉันเคยเดินเนี่ยเนาะ เบื้องต้นไม้เบื้อง เนี่ยตอนที่มันล้มนะนึกว่าตึกถล่มเสียงดังแห้งไปหอดบ้านเลยทุ่ม โลดเพราะว่า เออ เห็นเหมือนเห็นเหมือนมันจะเป็นขันดอกมันบ่แมนเด้อพี่น้องเนื้อแน่นมากเลยเพราะเป็นไม้โอ๊กเนาะพี่น้องนะเบิ่งแต่ละพี่น้อง นี่ฉันจะให้ดูนะ นี่ มันเป็นเหมือนขี้ขันดอกแต่ว่าบ่แมนเลยเอาเอามีดมาฟันเบิ่งแข็งมากเลยมันสีนี่ซื่อๆเป็นตาหน่าย เออว่าแต่แมวเห็นแมวเหี่ยวบางหันข่อยก็ เห็นแมวขี้แมวเหี่ยวข่อยก็สิบ่ปวดขี้นำบ่วะ เออเข้าป่าฉันก็รู้สึกปวดขี้เหมือนกันนะนี่ เออเห็นไหม <laughs> อืม เคยมีตาอันหนึ่งเด้อ เคยมีพ่อใหญ่อันอันโอ้ยแมวข่อยขึ้นไปพุ่นเหรอ เมียเอ้ยเมียอย่าไปทั่วนะลูกไปบ้านคนอื่นนะมามาบ้านเราเลย เร็วๆ เคยมีเทื่อหนึ่งพ่อใหญ่อันตรงข้ามนั่นล่ะเออมองแมวอยู่พุ่นพูน บ้านนี้เนาะ ข่อยบ่เห็นเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เห็นข่อยดอกแต่ว่าบัดนี้ข่อยเสียงดังมาเพิ่นก็สิย่างมาเบิ่งว่าเฮ้ยใครว่ามาพูดอะไรในป่าอะไรประมาณนี้เนาะ แกก็เลยยืนเบิ่งสันว่าสันถ่ายคลิปอีหยังเนาะ ฉันก็ถ่ายอยู่ในทีสันฉันบ่ได้ถ่ายคนนี่แหละฉันก็ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปบัดนั้นฉันก็ปวด ตอนแรกฉันยังไม่เห็นแกหรอกฉันเหมือนจะปวดขี้หรือปวดเยี่ยวเออฉันปวดเยี่ยวฉันกะว่าฉันจะเยี่ยวคักๆล่ะ ว่าสิหื้อดากเยี่ยวแล้วบาดนี้ พอดีเหลือบตาไปเห็นพ่อเฒ่าอันนี้ ฉันก็เลยอันทำท่าเป็นว่าเห็นกระต่ายนะพี่น้องอุ้ยกระต่ายอันนั้นเขาก็บอกภาษาอังกฤษละวะเออกระต่ายว่าซั่นเนาะ บ้านเขาก็ทำท่าเลียนเลียนเลียนไปหาถ่ายรูปเพิ่นก็ว่าอีนางนี่พี่บ้าบ่สิว่า <laughs> แล้วแต่เธอแล้ว ปุ่นน่ะ อ้าว อะไรล่ะมานี่เลยไปไหนกันมาแตกเงาๆมาปุ่นน่ะ อืมมานี่เลยมาบ้านเรานี่เลย อย่าไปเล่นไกลนะ เร็วลูกมาเร็ว แต่ว่าหลังบ้านข่อยโน่นข่อยได้ยินเสียงเล็กน้อยแตกสวดๆอยู่ ตรงที่มีฟาร์มนั่นแหละเขาเขามีเด็กบ้านเขามีเด็กหลายคนอยู่นะ พวกนั้นมันไม่ออกมาเหรอพวกนั้นมันนอนเหรอลูกหืม เออมีสามสหายนี่มานี่มาหาหมีเร็ว มาคนเก่งเร็ว มาต้นเตียงต้นเจง ต้นเจงลูกแม่ มาเร็วเร็ว เด็กดีเอ้ยเด็กดีเด็กดี พุ่นน่ะแตกไล่ไล่ปานสามทหาร <laughs> เอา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 กระโดดกระด้งกระเด้งเอาเอาเอา ครับลูกครับ ครับ ครับ อืม ไม่เหมียว ไง ลูกละ มาละคือขนงอกเลยบ้างเนาะ คือจังปีเดียวหนึ่งปีเดียวทำไมขนขึ้นเลยวะ งอกขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะให้มามีด้วย หนาวไหม หนาวไหมลูกหนาวไหมครับ หนาวไหม หนาวไหม จ้าผม อืม อ่ะนั่งนั่งดูอะไรสองตัวนั้นฮะ นั่งชมนกเหรอ เขาก็มาเป็นเพื่อนข่อยพี่น้องเขาก็ย่างว่าแต่เขาเข้าบ้านเขาเข้าป่าเขาก็สิว่าพาเฮามาย่างพาเขามาย่างหั่นนะ เขาก็เดินตามหลังเรา ไม่ไปหรอกตรงโน้นมันรกรกตรงนั้นน่ะ แม่จะลื่นล้มนั่นน่ะตรงนั้นแหละ สุดแดนมองพุ่นละมองกกไม้ กกไม้เลี้ยงไรใส่มองขาวๆแล้วล่ะเออแต่ละไม่เดินไปไม่ไหว ไปเราจะไปตรงโน้นกันไปดูฟาร์มวัวไหมนู่น <coughs> เดี๋ยวเขาก็ไปไปถ่ายทรัพย์สินเขาไม่ได้ดอกเราก็จะไปแค่ว่าโฉบเฉี่ยวท้ายหลังคาซื่อๆนะ <laughs> ตรงโน้นก็ไม่เดินไปสุดสักทีเพราะว่าเราเห็นห้างล่าสัตว์ ก็ย่านเด้พ่อใหญ่ว่าจะไปใกล้เถอะจะไปใกล้ว่าสั่น ต่อให้เป็นที่เธอเธอก็อย่าไปเพราะมันเขตแดนกันพุน่ะขี่งัวโอ้ขี่อัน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 นี้ฉันชอบค่ะ ขี้กวาง